หลังเขมรยอมยกธงขาวขอหยุดยิง4 ทุ่มคืนนี้ แต่งานนี้อาเซียนนั่งเงียบกริบ เจอสีหศักดิ์ประกาศลั่นไม่หยุดจะยิงต่อให้จบ พร้อมไล่ให้ไปคุยกันเอง ไทยเขมรในที่ประชุม GBC ในวันที่ 24 ธันวานี้ โดยไม่มีคนกลาง แล้วมาดูกันว่าจะกล้าอีกไหม โดยก็รายงานออกมาแล้วนะครับสำหรับการสรุปการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนสมัยพิเศษที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ในวันนี้ที่บอกเลยว่านี่ไม่ใช่การประชุมเพื่อให้ไทยมาประนีประนอมนะจ๊ะน้องเหมนแต่มันคือการเชือดไก่ให้ลิงดูบนโต๊ะเจรจาระดับสากลกันเลยเพราะเมื่อกัมพูชาที่เคยปากเก่งและลอบกัดไทยมาตลอดกลับต้องเดินคอตกเข้าสู่ที่ประชุมพร้อมข้อเสนอที่แสดงถึงความจนตรอกอย่างที่สุดนั่นคือการขอให้มีการหยุดยิงโดยทันทีในเวลา4 ทุ่มของคืนวันที่ 22 ธันวาคมนี้แต่ฝันกลางวันของกัมพูชาต้องสลายไปในพริบตาเมื่อสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยทุบโต๊ะสวนแหลกกลางที่ประชุมอาเซียนด้วยคำพูดที่ทำให้กัมพูชาหน้าชาไปถึงพนมเปญว่าไทยไม่รับข้อเสนอหยุดยิงลอยๆและการหยุดยิงไม่ได้มาด้วยการประกาศนี่คือการตบหน้าทางการทูตครั้งใหญ่ที่สุดเพราะไทยรู้ทันเหลี่ยมจัดของกัมพูชาว่าการขอหยุดยิง4 ทุ่มคืนนี้มันคือมุกตื้นๆเพื่อหาทางรอดให้ทหารตัวเองที่กำลังโดนกองทัพไทยบดขยี้อย่างหนักในสนามรบที่น่าสนใจที่สุดคือท่าทีของอาเซียนที่กัมพูชาพยายามไปอ้อนวอนให้ช่วยกดดันไทยแต่ผลที่ออกมาคือความเงียบกริบสมาชิกอาเซียนนั่งนิ่งปล่อยให้ไทยเป็นคนคุมเกมเจรจาแต่เพียงผู้เดียวเพราะทุกคนเห็นพ้องว่าความไว้เนื้อเชื่อใจมันถูกกัมพูชาทำลายจนป่นปี้ไปหมดแล้วนายสีหศักดิ์แฉกลางวงประชุมว่าในขณะที่ไทยปรารถนาดีและช่วยฟื้นฟูสันติภาพให้กัมพูชามาตลอดแต่สิ่งที่ไทยได้รับกลับมาคือการที่กัมพูชาพยายามแทงข้างหลังด้วยการนำเรื่องไปฟ้องสหประชาชาติและที่เลวร้ายที่สุดคือการปล่อยเทปบันทึกเสียงการหารือลับเพื่อบั่นทอนรัฐบาลไทยนี่คือพฤติกรรมของมิตรคิดคดที่อาเซียนเองก็รับไม่ได้ประเด็นดราม่าสาย dark ที่ทำให้นายสีหศักดิ์เดือดจัดกลางที่ประชุมคือเรื่องของทุ่นระเบิดสังหารที่เขมรวางไว้ลอดกัดทหารไทยนายสีหศักดิ์ประกาศกร้าวว่าทุ่นระเบิดไม่ใช่เรื่องอุบัติเหตุข้างถนนแต่มันคือความตั้งใจสังหารทหารไทยต้องสังเวยขาขาดไปแล้วถึง6รายและที่ตบหน้าไทยแรงที่สุดคือหลังจากลงนามอภิปรายไม่ตกลงกันที่กัวลาลัมเปอร์ไปแล้วทหารไทยยังต้องขาขาดเป็นรายที่7นี่หรือคือความจริงใจปากบอกอยากหยุดยิงแต่ใต้ดินยังวางกับดักนรกไว้ฆ่าคนไทยแล้วใครจะไปเชื่อหน้าคุณไทยจึงยื่นคำขาดกลางที่ประชุมว่าจะไม่มีการหยุดยิงจนกว่าจะคุยกันรู้เรื่องในระดับทหารและไทยเสนอให้ไปคุยกันเองแบบทวิภาคีในวันที่ 24 ธันวาคมนี้ที่จังหวัดจันทบุรีภายใต้กรอบ GBC โดยไม่มีคนกลางหรือประเทศที่ 3 มายุ่งเกี่ยวนี่คือยุทธศาสตร์การรุกฆาตทางการทูตเพราะไทยต้องการบีบให้กัมพูชาต้องเผชิญหน้ากับความจริงเรื่อง 4 ข้อตกลงสำคัญทั้งการลดกำลังทหารการกวาดล้างแก๊งสแกมเมอร์การจัดการเรื่องรุกล้ำและที่สำคัญที่สุดคือต้องเก็บกู้ทุ่นระเบิดทุกจุดที่คุณวางไว้
โดยเราก็สรุปง่ายๆได้ว่าจากผลการประชุมระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนกรณีพิเศษ ปัญหาไทยกัมพูชา โดยนายสีหศักดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศออกมาแถลงด้วยตัวเอง 1. กัมพูชาเสนอหยุดยิงโดยทันทีคืนนี้ 4 ทุ่ม แต่โดนไทยปฏิเสธ 2. ไทยเสนอประชุมทวิภาคีระหว่าง 2 ประเทศ โดยไม่มีประเทศที่ 3 มาเป็นตัวกลางวันที่ 24 ธันวาคมนี้แทน สรุปง่ายๆ กองทัพไทยลุยต่อ 24 ธันวาคมนี้ค่อยจัดประชุมนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับขณะที่ทางฝั่งรัฐบาลไทย นายกอนุทินชาญวีรกูลก็ออกมาตอกย้ำความเด็ดขาดนี้ โดยยืนยันว่ากองทัพไทยกำลังปฏิบัติหน้าที่อย่างสุดความสามารถ และทุ่มเทเสียสละเพื่อเป้าหมายที่วางไว้คำพูดของนายกสะท้อนชัดเจนว่าปฏิบัติการยังไม่หยุด และกองทัพไทยทราบดีว่าต้องทำอย่างไรให้สถานการณ์จบลงโดยเร็วที่สุด ซึ่งหมายความว่าตราบใดที่ยังไม่ถึงวันที่ 24 ธันวาคม เสียงปืนและเสียงระเบิดจากฝั่งไทยจะยังคงแผดคำรามต่อไป เพื่อกดดันให้กัมพูชาต้องยอมรับสภาพความพ่ายแพ้ และมาที่นี้ครับ เราก็ลองมาวิเคราะห์กันแบบถึงพริกถึงขิงทำไมไทยถึงกล้าปฏิเสธการหยุดยิง 4 ทุ่มคืนนี้ เหตุผลแรกคือยุทธวิธีปิดประตูตีแมว กองทัพไทยรู้ดีว่าตอนนี้ทหารกัมพูชากำลังเสียขวัญและสูญเสียอย่างหนัก การขอหยุดยิง 4 ทุ่มคืนนี้ คือการขอเวลาหายใจของกัมพูชา เพื่อปรับแนวรบใหม่ หรือเพื่ออพยพนายทุนจีนเทาออกจากพื้นที่ปอยเปตและช่องอานม้า ถ้าไทยยอมหยุดยิงตอนนี้เท่ากับเราปล่อยให้โจรหนีไปได้ การที่สีหศักดิ์บอกว่าไม่หยุด คือสัญญาณไฟเขียวให้กองทัพไทยล้างบางรังโจรและฐานที่มั่นให้สิ้นซากก่อนถึงโต๊ะเจรจาวันที่ 24 นี้ เหตุผลที่ 2 คือการตบหน้ากลางอาเซียนเพื่อแสดงแสนยานุภาพ กัมพูชาคิดว่าการลากเรื่องเข้าสู่อาเซียนจะทำให้ไทยเกรงใจ แต่กัมพูชาคิดผิด ไทยใช้เวทีนี้แสดงให้เห็นว่าเราคือลูกพี่ใหญ่ในภูมิภาคที่มีทั้งอำนาจต่อรองและการทูตที่เหนือชั้น การที่อาเซียนนั่งเงียบคือการยอมรับโดยนัยว่ากัมพูชาทำตัวเอง และไทยมีสิทธิ์ที่จะปกป้องอธิปไตยจนกว่าจะพอใจ นี่คือการโดดเดี่ยวกัมพูชาอย่างสมบูรณ์แบบบนเวทีต่างประเทศ เหตุผลที่ 3 คือการเดิมพันด้วยขาของทหารไทย การที่ทหารไทยขาขาดรายที่ 7 หลังจากมีข้อตกลงหยุดยิงไปแล้ว มันคือฟางเส้นสุดท้าย ถ้าไทยยอมหยุดยิงง่ายๆ โดยที่กัมพูชายังไม่รับผิดชอบเรื่องทุ่นระเบิด มันคือการหยามเกียรติทหารอย่างรุนแรง ดังนั้นปฏิบัติการยิงต่อในช่วงวันที่ 22 ถึง 24 ธันวาคมนี้ คือปฏิบัติการเช็คบิลเพื่อถอนรากถอนโคนทุ่นระเบิด และกดดันให้กัมพูชาต้องส่งแผนที่ทุ่นระเบิดทั้งหมดมาวางบนโต๊ะเจรจาที่จันทบุรีให้ได้นั่นเองครับ บทสรุปของเรื่องนี้คือ กัมพูชากำลังเจอกับนรกของจริงทั้งในสนามรบที่หนีไม่พ้น และบนโต๊ะเจรจาที่สู้ไม่ได้ ไทยไม่ได้ต้องการแค่กระดาษแผ่นเดียวที่เขียนว่าหยุดยิง แต่ไทยต้องการสันติภาพที่แลกมาด้วยความพ่ายแพ้ของกัมพูชา ใครที่คิดจะลอบกัดไทยด้วยทุ่นระเบิด หรือทำลายความเชื่อใจด้วยเทปบันทึกเสียง